เฮ้ย what the mouse อะไรวะน่ะ ก็สวัสดีก็วันนี้ทำก็ จะมาเอาชีวิตรอดใน Minecraft กันอีกแล้วนะครับนะ ซึ่งวันนี้ครับนะ จะไม่ได้เอาชีวิตรอดแบบปกตินะครับนะ แต่ว่าจะมี ในเรื่องของสึนามินั่นเองครับนะ ซึ่งเราต้อง เอาชีวิตรอดให้ได้นะครับนะ คือเราต้องสร้างบ้านแล้วค่อยสักพักจะมีสึนามิมาครับนะ ซึ่งก็ไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงครับนะ ซึ่งตอนนี้ผมจะต้องตัดไม้นะครับนะตัดไม้ก่อน เพราะเดี๋ยวผมต้องไปสร้างบ้าน ตัด ครับนะ โอเค ได้ไม้มา4อัน แล้วก็ต่อมาทำโต๊ะคราฟ เลย ซึ่งจะมีสึนามิมาจริงๆครับนะนี่ ซึ่งถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ ก็บอกกันเลยครับนะ ใส่เกียร์หมาพี่ตูนเลยทีเดียว ซึ่งไอเทมก็ เนี่ยทางน้ำเมื่อกี้เห็นแล้วครับนะ เพราะมันจะต้องมีจริงแน่นอน ไอ้ stick โอ้โห stick ก็ว่าอยู่ทำไมมันคราฟดาบได้ มันมีแค่อันเดียวนั่นเอง ทำ pickaxe หินไป มันจะขุดหินก่อนแล้วค่อยเอามาทำเป็นขวานหินแบบเทพๆกันเลยทีเดียวทำนะ ขุดหินมา นี่คนอย่างนี้ต้องเล่นอย่างนี้ Minecraft ทำนะ นี่คือเกม Minecraft ทำนะ ได้มาเอาประมาณแค่11อันก็ยังแบบพอดีอะ ไม่ก็เอาไปสร้างบ้านด้วยนะ เอาไปประมาณเอาให้พวกนี้พังมาเลยไป แต่ต้องรีบขุดอะ15 16เอาไป16อันก่อน มันไม่พอทำนะ เราจะขึ้นยังไงเนี่ย มาเลยขวานหินเทพลงทำนะไอเทพขึ้นดิ โอเค ตัดไป ตัดไป ไปเลยนะครับนะ ตัดเลยไม้นะครับนะนี่ ถ้าไม้ก็จะสำคัญอยู่ครับนะ ซึ่งเดี๋ยวสึนามิมันจะมาอีกไม่นาน ให้ก็นานสุดก็พรุ่งนี้แหละครับนะ ไม่ก็คืนนี้ ซึ่งไปสุ่มดูกันเลยครับนะ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ผมต้องการไม้ ผมจะรอตัดไม้ก่อนให้หมดก่อนแล้วกันครับนะเดี๋ยวผมค่อยมาเจอกันทีเดียว ซึ่งตอนนี้ไม้ผมได้มา28อันนะครับนะซึ่งก็น่าจะพอได้อยู่ก็หิน3อัน ซึ่งตอนนี้ผมไม่ต้องการดาบแหละเอาขวานไปซัดหน้าพวก monster เลยทีเดียวนะครับนะ หรือว่าผมจะเอา up ไปเลยให้โหดไปเลยนะครับนะ ออกมาเลยดาบหิน แล้วก็ pickaxe ด้วยนะครับนะ ให้มี pickaxe จะทำยังไงล่ะ pickaxe นี่ของหลักใน Minecraft เลย เดี๋ยว stick เอามาแปรรูปก่อน เขาต้องรีบอะ โอเค นี่ แล้วก็ เฮ้ยไม่ stick ดิปะโถ อ่ะ stick เอามา20อันนะครับนะ เสร็จแล้วก็มาทำเป็น ยักษ์หิน ได้ของหินมาเต็มเลย โชะนะ นี่ตรงนี้มีแขะด้วยแขะ น้องแขะ ไอ้บั๊กปะเนี่ยอ๋อไม่บั๊ก ตายไป ตายไป ครับนะซึ่งตอนนี้ก็มาหาที่สร้างบ้านกันเลย ซึ่งตอนแรกนี่ นะประมาณนี้ เพราะตรงนี้มีทะเลทรายด้วย ทะเลทรายแห้งๆจะโดนสึนามิทับนี่แหละครับนะ ผมจะสร้างตรงนี้แล้วกัน ครับนะ บล็อกนี้แหละครับนะ โอเค ทำไมแหลกอย่างเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวหันไปกลับเฮ้ย รู้สึกว่าคือลูกแรกมันจะมาแล้วครับนะเฮ้ยผมต้องรีบสร้างแล้วดูดิคือลูกแรกมาแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วแหลกอย่างนี้ใครจะเล่นได้โอ้โห เลยวะเนี่ย โอ้ยถังน้ำมาจากไหน โยนทิ้งไปเลยโยนทิ้งไป โยนทิ้งไปเลยอันตรายครับนะ ซึ่งตอนนี้ก็ โอ้โหมันลามมา รู้แค่มันทำเนี่ยแล้วมันเข้าถังน้ำมาด้วยคืออะไร มันคือถังน้ำอะไรไม่รู้นะเมื่อกี้มันก็โยนทิ้งไปซะเฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้า อ๋อหรือว่าคือลูกแรกมันจะมาเพราะว่าเหมือนกับมันก็ค่อยมาทีละชั้นทีละชั้น ชิปแล้วไงมันต้องรีบสร้างคือผมควรจะมีที่สูงแต่นี่มันไม่มีที่สูงแล้วซีเมื่อกี้มันมีที่สูงแต่ผมลืมใส่มอดมันก็เสียดายโลกนั้นไปเลย แล้วเตียงอีกโอ้โหเตียง ไม่มีเตียงผมอยู่ไม่ได้เนี่ยตอนนี้มันจะมืดแล้วบ้านยังได้แค่นี้เองเหรอ โอ้โหดูนั่นดิพันกลางพัดไปนู่นเลย ประตูอยู่ตรงนี้กันตอนนี้ผมไม่สนใจความสวยแล้วสนใจแต่ให้มันอยู่ให้มันป้องกันสึนามิได้ แล้วผมก็ต้องทำให้มันทำเรือได้ด้วย เอาแล้วไงประตูมา เดี๋ยว คลื่นแรกมันมาแล้วเนี่ย คลื่นลูกแรก ประตูกัน ว่าผมครับเรือตุนเลยดีกว่า เรืออยู่ไหนเรือ เฮ้ยเรือ มัน เรือ หาเรือก่อน boat เลย เอ้ยเอาประตูอ๋อ ผมคับไปแล้ว โอเค ผมรีบสร้างก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทัน ซอมบี้มันก็จะมาบุกกันด้วยทำนะโอ้โหผมต้องทำทั้งซอมบี้ทั้งอะไรเลยโอ้โหมันลำบากอย่างนี้เนี่ยนี่แค่หนีสึนามินะฉันทำบ้านแค่2ชั้นก่อนแล้วเดี๋ยว คือมันคงมาไม่เร็วขนาดนั้นหรอกยังพอให้เราตั้งตัวได้โอ้โห creeper มันมาแล้วเนี่ยซอมบี้มันมาแล้วเนี่ย ไม่สนใจเขาว่าสวยแล้วผมต้องรีบสร้าง ไม่สนใจแล้วมันจะสวยไม่สวยครับนะสนใจว่ามันต้องสร้างครับนะ ควรจะเจอแกะไม่มีแกะเลย อุดไปก่อนทำประตู อันนี้อ่ะ ขวานทุบ นี่คือลูกแรกมันมาแล้วเนี่ย โอเควางประตู เพราะเขาไม่มี creeper มาข้างๆนะ โอเคมี creeper ตรงนี้ตัวหนึ่งแต่ผมจะไม่ยุ่งกับมัน กลัวตายใช่ไหม หาแกะไม่เจอเลยอ่ะ มันจะนอนซะหน่อย โอ้หนีเสือนี่มันช่างลำบากอมซอมบี้ด้วย ไปแล้วกลับ ไม่มีแกะอะมีแต่ monster ผมเข้าบ้านแล้ว ให้มีอะไรให้ผมเข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้าน เดี๋ยวตรงนี้มีรูไม่เห็น creeper มาตามมา อุด อุด โอเค สองสร้างอย่างนี้อ๋ออยู่ย อะไรเฮ้ยไม่มันขึ้นมาได้ไง โอ้ยตูมเลยครับนะ ไม่ มันตูมได้ไงอ่ะ ผมว่าผมต้องหาเตียงละ ก็ต้องหาเตียง มันขึ้นมาได้ไงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ โอเคผมสนใจเลือดละ ไม่สนใจ skeleton แล้วหาเตียง โอเค creeper อยู่ตรงนี้ เนี่ยทำหลังคาแล้วมันมืดอะโอ้โหมันต้องเป็นตอนมืดด้วยเนี่ย ให้มันเช้าเร็วได้ไหม โอ้โหดูคลื่นลูกนี้ยังผ่านมาไม่หยุดเลยผ่านก็ช้านะ หาแกะไม่เจอดิเจอแต่ทะเลทรายเนี่ยโอ้โหแป๊บนึง น้องแกะไม่ คือเมื่อกี้มันมีบล็อกที่มันขึ้นมาได้มันก็ขึ้นมาก็มาระเบิดทำนะตอนแรกผมไม่รู้ไงมันคิดว่าข้างนอกจะปลอดภัยมันที่ผมต้องรีบไงอ่ะนี่ไงผมเจอแกะแล้วฆ่าเลย โหดูผมตีแกะดิโหดูผมตีแกะดิ โหเจอตัวนี้ไม่พอยังจะแหลกอีกนะ ตีแกะ ตายไปแล้วนะมีขนแกะกี่อันเนี่ย ขนแกะโอเคขนแกะผมครบแล้ว ตอนนี้ผมไม่สนใจพวกมันโอ้โหซอมบี้ดาบเหล็ก มันเลือดผมก็พร้อมไหมเนี่ย กับการบวกครั้งนี้ โอเคพร้อมกับการบวกอยู่ ตีมันไม่ค่อยติดเลย โอเคติดแล้วโอ้ยได้ดาบได้ดาบได้ดาบดาบโอ้ยดาบเป็นของข้าโอ้แต่ก็ ความพังนี่ก็พังได้อยู่นะ โอ้โหลดอาหารลดด้วยเลือดน้อยด้วยเอาแล้วไงงั้นให้มันลดไปแล้วกันนะ มันมีอาหารน่ะ ผมต้องทำเตียง นี่ต้องคราฟอยู่นี่ ไปคราฟที่อื่นละ เตียง ไม่สนใจเสียงซอมบี้ตีอะเฮ้ยเลือด ต้องปิด monster แหละนะครับนะเนี่ยดูดิ มันโกงอ่ะนะครับนะต้องวิ่งแล้ว ดำน้ำแล้วก็ peaceful ไปเลยนะครับนะ peaceful ร้อยทีนี้จะไม่มี monster มาเยือนนะครับนะ Monster นี่มันก็น่ารำคาญอยู่ให้ผมทำเตียงดีกว่าครับนะ เตียง ต้องทำเตียงครับนะ เตียงผมอยู่ไหน เตียงผมอยู่นี่ นอนเลย โอเคมันไกลโอเค เรียบร้อย ครับนะ คือเมื่อกี้ผมตกไอ้หลุมนรกเนี่ยนะแล้วซอมบี้มันก็ตีแล้วผมก็ขึ้นไม่ได้ ซึ่งเกมก็โคตรเฮงซวยเลยครับนะ ผมตายอีกรอบนี้ผมเลิกเล่นแล้วนะไม่สนใจสึนามิแล้วนะ สนใจแค่คลื่นแรกก็พอนะ ซึ่งโอเคตอนนี้เช้าแล้วมาสร้างบ้านต่อดีกว่าเพราะรอบนี้ไม่มี monster แต่ผมขอปรับให้เป็น normal ใหม่ดีกว่านะ เพราะเมื่อกี้ผมรำคาญเนี่ยครับนะ ผมตกหลุมนรกนะครับนะอ่ะ normal normal นะครับนะ นี่ คือเมื่อกี้มันขึ้นมามีบล็อกอะ ซึ่งก็ ผมไม่สนใจความสวยแล้ว สนใจให้มันอยู่ได้ โอเค คือบ้านมันต้องอยู่ได้อะ ซึ่งขอเวลาสร้างบ้านดีกว่า ผมจะไม่มีไม้ทำนะที่จะทำเรือเลยงั้นผมมาตัดเพิ่มดีกว่าทำนะ ซึ่งผมจะไม่ยอมตายเพราะซอมบี้ง่ายๆผมจะร้อยสึนามิมาแล้วค่อยตายไม่ก็จบเกมนะครับนะ เพราะมันเป็นคลิป ตัดไม้มา ตัดไม้ทำนะนี่ไงได้ไม้มา4ซึ่งก็จัดว่าได้อยู่ ซึ่งโอ้โหดูน้ำนี่ดิ ซึ่งหลังก็จะให้ผมทำตัวนี้อะไรก็บอกได้นะซึ่งแต่ผมยังหา texture block ไม่ได้เลยว่ามันจะใช้บล็อกอะไรทำซึ่งหลังอาจจะทำ semi ดีมก็ได้ครับนะ ที่ดีมอะดีม ครับนะ เรือดีกว่าเอาเรือมาก่อนเลยเรือลำดับแรกเลย พวก แล้วก็เรือ โอเคเอาเรือมาเลย ครับนะ ผมทำเรือมา2อันดีกว่า โอ้ใช้ได้แค่2อันเอง ซึ่งก็เอาให้อยู่รอดแต่ผมไม่สนใจอะไรแล้วนะ ซึ่งหลังคาผมทำด้วยดินเลยดีกว่า เพราะมันสร้างไม่ได้ สร้างไม่ได้จริงครับนะ โอเคครับบ้านก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ นี่คือผมตายไป2รอบแล้วเนี่ยทำนะตอนนี้ว่าจะไม่ตายซะแล้วนะตอนแรก แต่ที่รู้ตายเพราะไอ้ซอมบี้โง่นี่เองครับนะ ซึ่งก็ ทำไม้มา ตายจริงนะเนี่ยดูดิตายจริงทำนะ ซึ่ง ไม่โทษผมนะโทษระบบ Minecraft เพราะมันเป็นหลุมแบบนี้แล้วผมก็ตกไปแล้วผมก็ขึ้นไม่ได้โดนซอมบี้ตีครับนะ ซึ่งก็ จะเห็นสวย ตรงนี้เอ้ยไม่เอา ซึ่งก็จะมานี่แหละบ้านนะโอ้โหบ้านนี้ ก็พอแบบกันได้โอ้โหแต่ตรงนี้เป็นดินทำนะมันก็ไม่เป็นไรผมไม่สนใจแล้วทำนะ เข้าไปดูบ้านดีกว่าเฮ้ยผมขอไปเช็คดูสึนามิก่อนดีกว่ามันมายัง ยังไม่มานะ โหมีวัวด้วย เมื่อกี้น่าจะให้เนื้อแต่เมื่อกี้แล้วโถเอ้ย ซึ่งเนื้อก็ ตรงนั้นยังไปไม่อยู่ดีกว่า หรือว่ามัน ยังไปอยู่ดูดิมันสำรวจตรงนู้นหน่อยดิตรงที่มันกำลังจะพัดไปอยู่อะ ซึ่งก็ โหตรงนี้โคตรแหลกกันไปว่ามันยังพัดอยู่แน่เลย อ๋อมันน่าจะไม่โหลดทำนะ มันพัดไปไกลละ ไปเช็คดีกว่า โหแต่ตรงนี้มันก็แหลกอยู่นะเนี่ย พอสึนามิมันพัดมามันก็แหลก แหลกมากด้วยครับนะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือโหอาหารลดด้วย กินเลย ซื้อมาเดี๋ยวไม่มีอะไรให้กันเดี๋ยวมันตายหมดนะครับนะ พวกแกะพวกหมู ก็จะประมาณนี้สึนามินะครับนะ มันเข้าบ้านซึ่งก็ยังไม่เข้า บ้านไปดูก่อนแล้วกันครับนะ ก็ บ้านจะประมาณนี้ก็อาจจะดูกันได้อยู่นะครับนะ เพื่อนก็ ว่าผมว่านะผมว่าภาพนี้ก็อาจจะกันได้อยู่ซึ่งผมไม่รู้สึนามิมาซึ่งเราออกไปดูอีกรอบก็ว่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย what the mouse อะไรวะน่ะ เฮ้ย what the mouse อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยสึนามิมาเหรอ ไอ้อะไรก็ไม่บอกโอ้โหมันมาแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย มันมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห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 กระจายน่ากลัว เฮ้ยมันมาได้แต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โหมาอย่างนี้ก็ไม่บอก โอ้โห มาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหมันกระจายน่ากลัวมาก เดียวผมมีเรืออยู่อุ้ยสึนามิมา เอาแล้วไง มันม้ามันดำเนี่ยสงสัยมันบั๊กนะมันบั๊กแสง เพื่อความสดใสผมว่า night vision ดีกว่า โอ้ยพิมพ์ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้มันแลกโอ้ ใส่แล้วผมจะพังแล้วโอ้โหมันมาแบบนี้เลยเหรอ โอ้หนีเข้าบ้านหนีเข้าบ้าน แล้วตรงนี้มีซอมบี้ด้วยทำนะซอมบี้ใต้น้ำ ตอนนี้ผมว่า โทรศัพท์ผมก็โอ้โหกระตุกกระตุกเลย ที่โทรศัพท์ผมกากแล้วมาเจอสึนามิแบบนี้ก็ไม่ดีนะจ๊ะ โอ้โหลดมาทำไมเนี่ยทำนะ โอ้โห ดูมันมาดิ เฮ้ย มันมาได้ยังไงเนี่ย โอ้โห โห โอ้โห โอ้โหมันโอ้โหโอ้โหแต่ตรงนี้ไม่ค่อยแหลกนะมันแบบ มันไม่ค่อยชัดไงโอ้แต่มันก็แหลกเอาเรื่องอยู่ โหดูมันพัดมาดิ มันมาแล้ว อ่ะ โหดูน้ำมันน่ะโอเคมันมาแล้วเนี่ย น้ำมันจะชัดขึ้นนะเพราะเมื่อกี้มันบั๊กแสงเลยมันก็มืด โอ้โหอะไรวะน่ะ มาอย่างนี้ก็ไม่บอกก่อนเลย โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้มันให้ถังน้ำผมมาอาฆาตไม่รู้ตอนแรกที่มันพัดขึ้นแรกมา ไม่รู้นะให้ผมเทเปล่า เทมันก็ไม่มีอะไรนะโอ้ยแล้วนี่มันคืออะไรอ่ะ น่ะ มันมาแล้วว่ะ ผมมันจะถึงบ้านเราแล้วดูบ้านเราอยู่แค่นี้เอง มาเปรียบเทียบกันดิ มาเปรียบเทียบกันโอ้โหบ้านเราอยู่นี่ สึนามิอยู่นั่น ใกล้ไหมล่ะ เหลืออีกไม่ถึง100บล็อกอะมันก็มาแล้วเนี่ย โห หนีเข้าบ้านหนีเข้าบ้านโอ้โหหลอดอาหารก็ลดไป2หลอด จะอยู่ได้ไหมเนี่ยแต่เลือดผมก็ยังเต็มอยู่นะ ตั้งแต่ตอนผมตายไป นี่ไง โอ้โห ดูดิ พวกเราเพื่อไม่ให้รอช้าผมขึ้นไปบนสึนามิดูเลยดีกว่า ว่าสึนามิในนี้มันจะมีอะไรบ้างครับนะขึ้นไปดูข้างบน ขึ้นไปดูข้างบนเร็วคือตอนนี้โอ้โหดูผมลงดิแทบจะไม่มี damage โห เดี๋ยว วางเรือยังวางไม่ได้เลยดูดิ วางแล้วเรือหาย เรือหายไปไหนเรือมาแล้ว กดคลิก เฮ้ยผมนั่งเรือโอเคผมนั่งเรือได้แล้ว ผมจะลองขึ้นไปดูบนนี้แล้วนะว่าจะมีอะไรบ้างสึนามิเนี่ย ดูบนคลื่นแล้วนะ เฮ้ยผมเข้าไปแล้วผมตายเอ้ยหน้าเรือผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเคหน้าเรือผมอยู่นี่ มันก็ไม่มีอะไรครับนะนี่ผมขึ้นมาแล้ว เฮ้ยผมหลุดเรือ ผมหลุดเรือแล้วนะเฮ้ยทำไมฟองอากาศไม่มี โอเคผมหลุดเรือ โหมาแบบนี้เลยครับนะ แบบสองชั้นอะ ลองขึ้นไปดูข้างบนอีกดิ ซึ่งผมว่ายน้ำแล้วก็ได้นะผมว่ายน้ำเป็นโอ้ตรงนี้มีชั้นหนึ่งเหรอเนี่ย มีเป็นสองชั้นแล้วมา แต่ก่อนผมก็ ได้เดี๋ยวผมจะมาขึ้นมาไต่ดูสึนามิว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเมื่อกี้เรือ วางเรือ เรือผมหายอะดูดิ โอ้โห แหลกมาก โอเคผมจะนั่ง โอเค ผมนั่งเรือไม่ได้ใช่ไหมโอเคนั่งเรือได้ละทำไมผมนั่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันบั๊กเหรอเฮ้ยผมว่ายน้ำแล้วก็นั่งเรือ เอ้ยมันไม่ปลอดภัยนะจ๊ะมันอันตราย ทำไมผมเป็นดิชั่นว่ายน้ำอ่ะ เอ้า ประสาทผมไปแล้วไปทั้งเครื่องเลยเนี่ย โอ้โห ผมนั่งเรือไม่ได้อ่ะ โอเคนั่งเรือได้แล้วเย่ ผมจะลอง โอ้โหดูผมพายเรือดิพายได้ช้ามากเพราะมันมีบล็อกไม้ต่อด้วย มันจะเป็นที่มาของมัน โอ้โหดูดิ คือครั้งแรกนี่คือมันโอ้โห มาถึงมันมาถึงนี่แล้วเนี่ยลองไปดู โอ้โห ตอนนี้สึนามิมันก็ เป็นคลื่นๆมาเลย แล้วนะ ใหญ่โตของมันดูความใหญ่โตของมันดินะโอ้มันบักไปถึงคอเลยดิ โอ้ความใหญ่โตของมันนี่ เฮ้ยทำไมฝั่งนี้มันไม่ค่อยพัดไปเลยอะ อ๋อแต่มันไม่โหลดฮะ ตูมันมาจะถึงบ้านแล้วทำนั่นเนี่ย ก็ผมจะลองเพราะมันมาถึงบ้านมันจะช้างั้นผมเสกเลยดีกว่า ผมเสกเลย อยู่ไหนทางน้ำอ่ะอยู่นี่ใช่ไหม เอามา คือทำนะเอ้ยมาละนี่ไง ดูแล้วนะน้ำมันจะกันได้ไหมมันจะเข้าไปในบ้านด้วย มันเข้ามาในบ้านนี้ โอ้ยแหลกมากอะดูดิผมเดินดิเฮ้ย ประตู ไม่นะงั้นผมวางอย่างนี้เลยดีกว่ากันแบบนี้เลย วางแบบนี้ไปเลยไป นะผมจะรอสึนามิมันผ่านมา กันโอเคนี่มันมาละ เริ่มเห็นน้ำแล้ว ซึ่งผมว่ากันได้ทำไมเนี่ย ซึ่งกันได้เพราะมันไม่มีรูเลย เย่กันได้ใช่ไหม โอ้ก็ประมาณนี้ใช่ไหมก็อย่าลืมกดทำไมก็ใครชอบคลิปนี้ใช่ไหมก็ใครอยากดูสึนามิอีกก็อย่าลืมกด subscribe ก็เป็นบ้านสัตว์เพื่อนก็กับสึนามินะก็เป็นบ้านสัตว์เพื่อน นี่กด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยครับเจอใหม่คลิปหน้าแล้วคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วโอ้โห แหลกแหลก แหลกน่าดู